การ์ด Melodious ใน part สองมาให้หมดเลย Monster Fusion Pendulum Link และการ์ดเวทมนต์กับดัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอาการ์ด Melodious ใน part ที่ สอง มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ part ที่แล้วก็เซิร์ฟไปก่อนกับ Monster Effect ทั้งหมด สิบสอง ตัวเนาะซึ่งก็จะมีพวกเอฟเฟกที่สื่อถึงการอัญเชิญแบบพิเศษมา และถ้ามันอัญเชิญแบบพิเศษมาปุ๊บมันก็จะมีเอฟเฟกเพิ่มเติมแบบนี้มีเงื่อนไขที่ทำให้เราได้เปรียบในมุมนั้นอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างเยอะ ทีนี้นะครับใน part สองผมก็จะมาว่าด้วยเรื่องของการ์ดที่เหลืออยู่นะคำว่าการ์ดที่เหลืออยู่ก็เหลืออยู่พอสมควรนะครับมี Monster Fusion Monster Pendulum Monster Link และการ์ดเวทมนต์กับดักด้วยครับผมซึ่งเอฟเฟกต์พวกมันเนี่ยไม่ค่อยมีความซับซ้อนไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะจบได้ในคลิปนี้แหละครับมีประมาณสักสิบกว่าใบด้วยกันเนาะซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันครับว่า Monster Melodious ที่เหลือและการ์ดเวทมนต์กับดักสำหรับซีรีส์นี้จะมีอะไรให้เราพูดถึงกันได้บ้างเนาะก่อนอื่นนะครับผมจะมาพูดถึง Monster Fusion เนาะ Monster Fusion ตัวแรกเลยนะครับผม Melodious Maestra Schuberta ครับ Melodious Maestra Schuberta เป็น Monster Fusion ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล หก พลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน สองพัน นะครับ โดยการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ Monster ติดชื่อ Melodious สอง ตัวทำการฟิวชั่นกันออกมาเนาะซึ่งพวก Melodious ก็จะมีการจัดชนิดของพวกมันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เป็นแบบว่า Melodious Diva Melodious Songstress อะไรแบบนี้เนาะซึ่งในตัวนี้ก็เอาไหนก็ได้ครับที่ขึ้นชื่อว่า Melodious เนี่ยมารวมกันเนาะโดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกที่หนึ่งเลยก็คือว่าตราบใดที่มันยังอยู่บน Monster Zone นะครับเอฟเฟกจะสามารถใช้งานได้หนึ่งครั้งนะคือเลือกการ์ดในสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่าย หนึ่ง สอง หรือ สาม ใบนะครับเอาการ์ดที่เราเลือกนั้น remove ออกจากเกม แล้วทีนี้พลังโจมตีของการ์ดใบนั้นก็จะเพิ่มขึ้น สองร้อย point คูณจำนวนการ์ดที่ถูก remove ออกจากเกมไปครับซึ่งเอฟเฟกนี้สามารถใช้งานได้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเอฟเฟกเพิ่มพลังโจมตีที่ก็สูงสุด หกร้อยเนาะเพราะเขาบอกว่าตราบใดที่มันอยู่บน field อย่างเงี้ยมันสามารถทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วมอนสเตอร์ตัวต่อมานะครับผมมอนสเตอร์ตัวนี้คือ Melodious Choir Boom Diva ครับ Melodious Choir Boom Diva เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล หก พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน สองพัน นะครับมีระดับใหม่เข้ามาแล้วนะครับ Melodious Choir นะครับผมเออซึ่งตัว Bloom Diva นี้นะครับก็จะเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่เป็น Melodious Maestra Fusion กับ Monster Melodious ธรรมดาครับนี่เห็นไหมว่ามันมีการแบ่งพวก Diva Maestra Songstress อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีส่วนของการที่บางตัวเนี่ยการ์ดฟิวชั่นมันบังคับวัตถุดิบแบบนี้ด้วยเนาะเอฟเฟกของตัว Bloom Diva เลยนะครับมี สอง อย่างนะเอฟเฟกที่หนึ่งนะครับการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับเวลาที่มันทำการ battle แล้วมีความเสียหายจะส่งมายังผู้เล่นฝั่งเราอย่างนี้ ความเสียหายนั้นจะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย ตามมาด้วยเอฟเฟกที่สองนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยถ้ามันทำการ battle กับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมานะครับในช่วงหลังคำนวณ damage step แล้วพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดใบนี้กับพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์อีกฝ่ายที่สู้กับการ์ดใบนี้ห่างกันเท่าไหร่เอาอันนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับ ต้องไม่ลืมนะเอฟเฟกที่ หนึ่ง เขาบอกว่ามันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังโจมตี หนึ่งพัน ของ Bloom Diva ส่งเสริมเอฟเฟกตรงนี้ดีงามมากๆเลยครับ และตัวต่อมา Melodious Maestra Spectacular Basha ครับผม Melodious Maestra Spectacular Basha เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล เจ็ด พลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Melodious สองตัวทำการฟิวชั่นกันออกมา โดยเอฟเฟกของมันมีอยู่ สาม อย่างนะครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง ใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้ง คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious หนึ่งตัวจากใน deck ของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้นะครับและเอฟเฟกที่ สอง คือการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญฟิวชั่นลงมา ตราบใดที่มันยังอยู่บน Monster Zone นะครับมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Melodious ทั้งหมดบน field ของเรา เวลาที่มีการใช้งานเอฟเฟกเอฟเฟกจะไม่ถูกทำให้ไร้ผลครับและเอฟเฟกต่อมาเอฟเฟกที่ สาม สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเช่นกัน คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ เราจะสามารถเลือกการ์ดติดชื่อ Melodious หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะ เลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาตั้งป้องกันบน field ได้เลยครับเออซึ่งอันนี้ก็ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายได้ดีนะครับสำหรับแง่ที่ว่าเอ้ยอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อพวก Melodious ยังได้เลยด้วยเอฟเฟกนี้ครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมานะครับมอนสเตอร์ตัวนี้คือ Melodious Choir Bloom Prima ครับ Melodious Choir Bloom Prima เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล เจ็ด พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกัน สองพัน นะครับการ์ดใบนี้ก็เกิดจากมอนสเตอร์ Melodious Maestra Fusion กับมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious หนึ่งตัวขึ้นไปครับซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะมี สาม อย่างด้วยกัน อันที่ หนึ่ง เลยคือพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น สามร้อย point คูณจำนวนมอนสเตอร์ที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญฟิวชั่นมันลงมานะ และเอฟเฟกที่สองนะครับการ์ดใบนี้หนึ่ง Battle Phase สามารถโจมตีได้ สอง ครั้ง และตามมาด้วยเอฟเฟกที่ สาม ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญฟิวชั่นลงมาถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวติดชื่อ Melodious นะครับผมเลือกจากสุสานของเรา แล้วก็เอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ และมอนสเตอร์ตัวต่อมาน่าจะเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะฮะตัวนี้ Melodious Magnificat Flowering A ตัวครับ Melodious Magnificat Flowering A ตัวเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล แปด พลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Melodious Maestra Fusion กับมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious สอง ตัวนะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ สอง อย่างเอฟเฟกที่ หนึ่ง สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งใช้ตอน turn เราหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious บน field ของเรา remove ออกจากเกมไปจนกว่าจะจบ end phase นะ ซึ่ง remove ได้ตามจำนวนที่เราต้องการด้วยนะครับ แล้วทีนี้เรา remove ไปกี่ใบเนี่ย เราสามารถที่จะเอาการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งกลับขึ้นมือของอีกฝ่ายไปได้เลยครับ และเอฟเฟกต่อมาเอฟเฟกที่สองนะครับ การ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นลงมา ถ้ามันถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ออกจาก field ไปนะครับ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious หนึ่งตัวจากใน deck หรือจากใน Extra Deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ หมดไปกับมอนสเตอร์ฟิวชั่นต่อมาเรามาดูมอนสเตอร์ Pendulum กันบ้างนะครับมอนสเตอร์ Pendulum ตัวแรกก็คือ Melodious Songstress Fang ครับผม Melodious Songstress Fang เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล สี่ พลังโจมตี หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน แปดร้อย Pendulum Scale คือ หนึ่ง ครับ เริ่มที่เอฟเฟกต์ Pendulum ของมันก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ Pendulum สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นก็คือเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Melodious บน field ของเรา หนึ่ง ตัวนะครับ หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious หนึ่ง ตัวจากใน deck ส่งลงสุสานไป โดยพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่เราเลือกตอนแรกนั้นจะเพิ่มขึ้น สองร้อย point คูณเลเวลของมอนสเตอร์ตัวที่เราส่งลงสุสานไปครับ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์หลักของมันนะครับ เอฟเฟกต์มีอยู่ สอง อย่าง แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง การ์ดใบนี้ถ้าถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จนะครับ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious หนึ่ง ตัวจากใน deck ยกเว้นการ์ดใบนี้นะ เลือก หนึ่ง ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันหงายหน้าอยู่บน Extra Deck ปุ๊บ แล้วมีมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Melodious ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นลงมาบน field ของเรา ให้เราเอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ครับ และการ์ดใบต่อมา Melodious Songstress Coupe ครับผม Melodious Songstress Coupe เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล ห้า พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน สองพัน และ Pendulum Scale ของไอตัวนี้คือ เก้า นะครับผม เออ คือไอตัวเมื่อกี้ Pendulum Scale หนึ่ง ไอตัวนี้ Pendulum Scale เก้า วางคู่กันปุ๊บเรียบร้อยเลยครับผม เลเวล สอง ถึงเลเวล แปด กันฉ่ำๆเลยทีเดียวเชียวนะ โดย เอฟเฟกต์ Pendulum ของเจ้าตัวนี้นะครับก็มี สอง อย่าง เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลย คือเราจะสามารถอัญเชิญ Pendulum ได้เฉพาะมอนสเตอร์ที่เป็นธาตุแสงเท่านั้น และเอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผลได้ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับ นั่นก็คือถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious เท่านั้น และก็ไม่มีมอนสเตอร์ตัวอื่นหงายหน้าอยู่บน field เลยนะครับผมเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Melodious หนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ และเอฟเฟกต์หลักของมันก็มี สอง อย่างนะครับ แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้ง เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลย คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกเอาขึ้นมาบนมือด้วยวิธีการที่ไม่ใช่การ draw ปกตินะ เราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้โชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดู หลังจากนั้นเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious ที่มีเลเวลตั้งแต่ สี่ ลงไปนะครับ เลือกจากในสุสานหรือจากบนมือ หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เลยครับ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันหงายหน้าอยู่บน Extra Deck แล้วมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Melodious ลงมาบน field ของเรา เราก็จะสามารถเอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ได้นั่นเองครับ และมอนสเตอร์ตัวต่อมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของเจ้า Melodious อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ Melodious Composer Bloom Harmonist ครับ Melodious Composer Bloom Harmonist เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุแสงเผ่า Fairy link สอง พลังโจมตี หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่า Fairy สอง ตัวทำการอัญเชิญลิงก์มันลงมาได้ เอฟเฟกต์ของมันก็มีอยู่ สอง อย่างครับ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นก็คือว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จเสร็จปุ๊บเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบได้นะครับ แล้วทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious สอง ตัว โดยที่ว่าเป็นมอนสเตอร์ที่เลเวลไม่เท่ากันนะ เอามอนสเตอร์สองตัวนั้นอัญเชิญลงไปที่ปลาย link marker ของการ์ดใบนี้ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษครับ turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวติดชื่อ Melodious เท่านั้นนะ และตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious ที่ยืนอยู่ปลาย link marker ของการ์ดใบนี้นะ ถ้ามันทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์มอนสเตอร์เวทมนต์กับดักได้จนกว่าจะจบ damage step ครับผมก็หมดกันไปกับการ์ดมอนสเตอร์นะครับผมซึ่งเป็นมอนสเตอร์ในซีรีส์ Melodious นะครับแต่ยังเหลือการ์ดเวทมนต์ห้าแล้วก็เหลือการ์ดกับดักหนึ่งให้เราพูดถึงกันนะครับมีอะไรบ้างก็ไปไล่กันทีละใบเลยเริ่มที่ใบแรกนะครับผม Obstinate ครับ Obstinate เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Melodious หนึ่งตัวหลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือหรือจากใน deck ของเราส่งลงสุสานไปนะครับโดยเงื่อนไขการอัญเชิญก็คือเขาให้เอามอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มีวัตถุดิบสองตัวนะครับแล้วทีนี้เนี่ยอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นจาก Extra Deck ลงมาได้เลยโดยที่ว่าใน End Phase ของ turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้มอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นที่ถูกอัญเชิญออกมาก็จะถูกทำลายไปและหลังจากที่มันถูกทำลายเสร็จแล้วนะครับมอนสเตอร์วัตถุดิบฟิวชั่นที่ถูกใช้อัญเชิญฟิวชั่นมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นก็จะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ซึ่งเป็นการทำลายในลักษณะที่ว่าคลายฟิวชั่นออกมานั่นแหละเนาะเออก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับและถ้าดูจากเอฟเฟกต์แรกของการ์ดใบนี้แล้วก็เป็นข้อสังเกตได้ว่านี่มันคือการ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางที่ไม่มีคำว่าฟิวชั่นอยู่ในชื่อการ์ดนะครับตามมาด้วยการ์ดใบที่สองนะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Melodious Concerto ครับ Melodious Concerto เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างด้วยกันแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เป็นเผ่า fairy ของเรานะครับหลังจากนั้นทำการส่งวัตถุดิบจากบนมือกับจากบน field ลงสู่สุสานไปอ่าซึ่งอันนี้มาอีกแล้วครับผมการ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางใช่ไหมนี่ซึ่งวัตถุดิบจากบนมือจากบน field ของเรานะครับเขาบอกว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยบน Pendulum Zone ของเรามีมอนสเตอร์ที่เป็นวัตถุดิบได้ด้วยเนี่ยเราก็สามารถส่งวัตถุดิบจาก Pendulum Zone ลงไปได้เช่นกันนะแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เป็นเผ่า fairy ตัวนั้นลงมาครับตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Melodious ของเราถูกส่งลงสุสานไปเมื่อไหร่เราเอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck แล้วก็จั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับและการ์ดใบต่อมา First Movement Solo ครับ First Movement Solo เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับโดยที่ว่าการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบนะ turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวติดชื่อ Melodious เท่านั้นด้วยเอฟเฟกต์หลักของมันเลยก็คือว่าถ้าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่เลยนะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious หนึ่งตัวที่มีเลเวลตั้งแต่สี่ลงไปเลือกจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Fortissimo ครับ Fortissimo เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์มีสองอย่างเอฟเฟกต์ที่หนึ่ง turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious หนึ่งตัวบน field ของเรานะครับแล้วทีนี้พลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้น แปดร้อย point ใน Standby Phase หน้าของเราครับและตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักมันถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Melodious ของเรานะครับเลือกเสร็จแล้วส่งวัตถุดิบจากบน field ของเราส่งลงสุสานไปแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นจาก Extra Deck ลงมาในฐานะที่เป็นการอัญเชิญฟิวชั่นนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Pianissimo ครับ Pianissimo เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับใน turn นั้นมอนสเตอร์ตัวที่หงายหน้าที่เราเลือกนั้นนะครับพลังโจมตีตั้งต้นของมันจะกลายเป็น หนึ่ง ร้อย และจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์และไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับซึ่งเกือบไปแล้วเหมือนกันนะครับ Pianissimo เนาะเท่าที่ผมดูเขาบอกว่าถูกจัดอยู่ในการ์ดของซีรีส์ Melodious นะครับอ่ะซึ่งดูจาก artwork ดูจากรายละเอียดแล้วเนี่ยคิดว่าก็เป็นการ์ดแนวดนตรีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์ของมันไม่ได้มีการสื่อไปถึงพวก Melodious ขนาดนั้นครับแต่ว่าใดๆก็ตามเพื่อให้ครอบคลุมไว้ก่อนนะครับก็ใส่การ์ดใบนี้เข้ามาคุยให้ฟังกันด้วยประการฉะนี้ครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับใบนี้คือ Melodious Illusion ครับ Melodious Illusion เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อเรามีการเปิดใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious หนึ่งตัวบน field ของเราใน turn นั้นมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกจะไม่รับเอฟเฟกต์จากการ์ดเวทมนต์กับดักของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ใน Battle Phase มันจะสามารถโจมตีได้ถึง สอง ครั้งเลยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของ Melodious นะครับผมพวกสาวน้อยนักดนตรีทั้งหลายนะชอบในแง่ที่พวกเธอเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเสียงเพลงเสียงดนตรีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ Melodious แล้วก็เป็นชื่อแนวเพลงอะไรพวกนี้อย่างเดียวมันยังมีเรื่องของระดับดนตรีประเภทดนตรีที่มีการใส่เข้ามาแยกด้วยนะครับมี Songstress ดีวงดีว่าอะไรพวกนี้ใส่เข้ามาเนาะเออก็เป็นเอกลักษณ์ที่น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับท่านผู้ชมฟังมาสอง part แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมมีใครชื่นชอบซีรีส์นี้มีใครเคยเล่นอะไรยังไงแล้วก็มีวิธีการเล่นที่น่าสนใจยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเออเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษทั้งจากการ์ดเวทมนต์กับดักหรือกระทั่งตัวมอนสเตอร์ใน Extra Deck มันก็มีอยู่พอประมาณนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่ากับพวกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ที่พูดไปใน part ที่แล้วนะครับหมายความว่าไอ้พวกของ part ที่แล้วเนี่ยอาจจะมาในลักษณะที่ว่าเฮ้ยอัญเชิญลงมาบน field รัวๆเยอะๆแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์กันเองแล้วก็ต่อยอดให้พวกแบบมีมอนสเตอร์เหล่านั้นอยู่บน field เยอะๆแล้วก็เอาเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญฟิวชั่นอัญเชิญลิงก์อย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะกว่านั่นเองครับใครมีไอเดียอะไรอย่าลืมมาแชร์ให้หมูเก่งฟังกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ